สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิว พัสดุที่เพิ่งไปรับมาแต่ว่าคือแบบว่าได้มาตั้งแต่เช้าแล้วแต่ว่าแม่เพิ่งพาออกไปรับที่หอนะคะ แต่ตามจริงเราอัดคลิปบนรถแล้วแต่คือมันไม่ค่อยดีก็เลย เดี๋ยวมาอัดให้ดูใหม่นะคะ ก็ไปดูกันเลย อัดคลิปไปหลายรอบมากแล้วนะคะ โอเค ก็นี่เป็นกล่องพัสดุนะคะ แล้วก็ปิดชื่อที่อยู่ปิดที่อยู่เขาไปแล้วนะคะ คือยังไม่ได้ปิดที่อยู่แล้วหรอกช่างมันเถอะ ก็ใช้เป็นกล่องอันเก่านะคะ ก็ทำ <coughs> นี่นะคะ เพิ่งส่งของเมื่อวันจันทร์วันนี้วันพุธนะคะ แบบ EMS นะคะ ค่าส่ง 67 บาทนะคะ ให้ดูวันที่ได้เลยนะคะ เพิ่งส่งของ โอเค ไซส์คอควายนะคะ เราแกะไปแล้วนะคะ แกะออกไปแล้วนะคะ ก็ มีเชือกพร้อมนะคะ ไม่ใช่เชือกพร้อมสิ นี่เชือกที่เขา มัดมานะคะ นี่เลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูของกันเลยค่ะ ว่าเราสั่งอะไรมาบ้าง มีของแถมเป็นอันนี้นะคะ เป็นกระดาษอะไรก็ไม่รู้น่ารัก เป็นเหมือนการ์ดนะคะ แล้วก็มี ขนมนะคะ แต่ว่ากินไปแล้วนะคะ แรกนะคะเป็นส้มค่ะ นี่เลยเป็นส้มนะคะ ก็จะมีแท็กนะคะ ก็มีสีแบบนี้นะคะ สีเขียว สีส้ม สีเขียว สีส้มนะคะ ก็นิ่มนะ นิ่มมากเลยด้วย ไม่แข็งเลยนะ นิ่ม อ่ะ ตก เดี๋ยวขอกินกันนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็มา2ชิ้นนะคะ นี่ ไปนะคะ เป็นหมีไอบลูมกลิ่นมิ้นท์ค่ะ นี่เลย เป็น Baby Bear นะคะ นี่นะเขาเขียนแบบนี้ ก็เป็นของไอบลูมนั่นเองนะคะ โอเค ด้านหลังก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ ก็สโลว์มาก นี่นะคะ เป็นมัชเมลโล่นะคะ มีทั้งหมด4ซองเลยค่ะ ใน1ซองนะคะ ก็จะมีทั้งหมด4ชิ้น ก็จะมีสีเขียวพาสเทล สีขาว สีเหลืองพาสเทล แล้วก็สีชมพูค่ะ นี่เลยนะ สีสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ slow ด้วย นุ่มมากนะคะ แล้วก็แบบเนื้อเหมือนแป้งอะแบบเป็นผงๆแป้งๆอย่างนี้ นี่นะคะ ปกติแบบอย่างเช่นหมีไอบูมเนี่ย มันจะเหนียวติดไปกับถุงใช่ป่ะ แต่ว่าอันนี้มันลื่นๆเหมือนแป้งผงแป้งเลยนะคะ ก็มีมาทั้งหมด4ชิ้นนะคะ เดี๋ยวมาดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ชิ้นสุดท้ายแล้วนะ ชิ้นสุดท้ายนะคะ เป็นของเราเองนะคะ แต่ว่าถ้าใครสนใจก็แอดไลน์มาถามก่อนได้นะคะ ก็ชิ้นที่เราสั่งมาก็คือ ชิ้นที่เราสั่งมาคือ ชิ้นที่เป็นของเรานะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ เป็น Soft Loaf Bread ค่ะ ดีใจมากเลยนะคะ ตอนแรกก็นึกว่า อะไร แบบตอนแรกพาก็เลยเราวันนี้ยังไงวันนี้ก็ต้องมานะคะ ก็นี่นะคะเป็นแบบให้เป็นเพื่อนกับ English Bread เลยนะคะนี่ น่ารักมากแต่ว่าถ้าใครสนใจชิ้นนี้ก็แอดไลน์มาถามก่อนได้นะ เต็มใจขายนะคะแต่ว่าก็ไม่อยากขายเท่าไหร่โอเคค่ะ ก็ ข้างหลังก็จะมีคำเตือนนะคะก็แบบว่า ไม่ใช่ของเล่นไม่ใช่อาหารแล้วก็ห้ามกินแล้วก็บอกว่าห้ามให้เด็กอายุต่ำกว่า7 ขวบ แล้วก็อะไรเนี่ยอันนี้นะคะแล้วก็มีสติกเกอร์ตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ เอ้ยตรงนี้ที่ไหนล่ะตรงนี้นะคะ มองไม่เห็นโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายเอ้ยเดี๋ยวแกะให้ดูดีไหมเดี๋ยวค่อยแกะละกัน ให้ดูเลยละกันคือเราก็อยากดูนะคะ โอเค คือเมื่อกี้คิดว่าจะแกะดีไหมหรือไม่แกะดีอะไรอย่างนี้ หนีบสวยงามมากเลยจะแกะดีไหมแกะแล้ว <laughs> นี่นะคะตรงข้างบนมันจะเป็นแบบตาราง คือเขาบอกเห็นเขาบอกกันว่าเนื้อมันแน่นกว่าเราก็เคยสั่งมาแล้วครั้งหนึ่งเนาะที่เราเคยลงเอ้ยกี่ครั้งอะจำไม่ได้ เหมือนเคยสั่งสีเข้มแล้วก็เราจำไม่ได้ แล้วเราก็ขายไปด้วยอุ้ยแบบอันนี้นุ่มมากเลยอะ โห คือเนี่ยนุ่มพอๆกับ English Bread เลยนะคะแต่อันนี้แทบไม่ต้องออกแรงอะ English Bread เหมือนกัน อุ้ยน่ารักลายเส้นก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะอันนี้ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์อะไรเลยนะเอฟเฟกต์แบบสีมันจะเข้มขึ้นก็จะเป็นอย่างนี้ เราไม่ใช้เพราะว่า สีสด อย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็กด Subscribe ด้านล่างหรือว่าถ้าเป็นคอมพิวเตอร์มันก็จะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะบ๊ายบาย